อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ สดชื่นยามเช้าค่ะ อากาศเย็นๆ เช้าๆก็เย็นๆค่ะ พอสายมาก็ร้อนค่ะ พอสายมาก็ร้อน อากาศแห้ง อากาศร้อนๆ เช้ามาก็เย็น กลางคืนมาก็ หนาวนิดๆ มีน้ำหมอกค่ะ พืชผักก็งามค่ะ พืชผักก็งามเนาะ อากาศเย็นได้น้ำหมอก เนี่ยค่ะป้าบัวจะพามาดูผักชีป้อมป้าบัว อันนี้ ที่เห็นดำๆนี่เป็น กากกาแฟนะคะ นี่ค่ะ กากกาแฟ กากกาแฟป้าบัวมาจากไหน ก็มาจาก โรงงานค่ะ ลูกสาวเอามาฝาก คือที่โรงงานเขาก็จะต้มกาแฟขายเนาะตามอันเนี้ย แล้วทีนี้ ลูกเอามาให้เนี่ยค่ะ ลูกมาให้ เนี่ยค่ะ โอ้ข้างในก็ยังไม่เปียกเลยเนี่ยค่ะ ป้าก็เอามาใส่เนี่ยค่ะผักชีป้อมนะคะนี่อ่อนๆนะคะ เพราะว่าเขายืดเนาะเขายืด พอรดน้ำนี่ก็จะล้ม ป้าก็คอยเอาเนี่ยค่ะ ไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเขี่ยตั้งขึ้น เขี่ยตั้งขึ้นแบบนี้ ถ้าเขานอนอยู่ ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆเขี่ยค่อยๆเขี่ยเพราะว่ากลัวเขา นอนติดดินแล้วกลัวเขาเน่าค่ะกลัวเขาเน่าป้าก็ ค่อยๆเขี่ยให้มันตั้งขึ้นเวลารดน้ำก็ต้องรดเบาๆนะคะรดเบาๆนี่ ใส่เป็นปุ๋ยให้เขาด้วยแล้วก็ ไล่แมลงด้วยเนาะ เขาว่าอย่างนั้นเขาว่ามาเราก็ว่าไปนะคะเนี่ยค่ะ นี่คอยดูทนุถนอมนะคะเนี่ยเพราะว่า หน้าร้อนหรือหน้าฝนเนี่ยมันปลูกยากแต่อันนี้มันเป็นหน้าหนาวมันก็ขึ้นง่ายอยู่ มันขึ้นง่ายอยู่ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้มันงามโตแล้วเราก็ถนอมกินเอา <laughs> ถนอมกินป้าบัวบอกว่าถนอมกินก็คือถ้าเขาเป็นใบเป็นอะไรเนี่ยป้าก็จะเด็ดแต่ใบไปปล่อย ต้นมันไว้ให้เขามีรากมีอะไร ในนี้ เราก็จะได้เก็บกินนานๆ อันนี้เป็นหอมแบ่ง หอมแบ่งก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วค่ะ หอมแบ่งหอมแบ่ง นี่ไงหอมแบ่งป้าบัว นะคะ อันนี้เป็นมะกรูดที่ป้าอันนี้นั่นแหละค่ะคือทำเป็นน้ำหมักนั่นแหละแล้วก็เอาลูกมันมาโยนโยน เนี่ยค่ะ ถอนหญ้า เนี่ยค่ะ มันก็นานฟื้นเนาะแต่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละถ้ารากเขาเดินดีเขาก็จะงาม หอมเบ่งอะถ้ารากเดินดีก็จะงาม อันนี้เป็นกล้วยหน้าแล้งเป็นโรคหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นั่นค่ะ หักคอ ป้ายังไม่ตัดเลยตัดออกไปแล้วก็ไปวางไว้ให้มันสุกเนาะเอาไว้ไปให้หมู ไว้ให้ปุ๋งหมูป่า หมูป่านะคะ งามช้าแต่ก็ไม่เป็นไรดูแลไป รดน้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ จับอะไรก็ล้างมือ เนี่ยค่ะ ผักชีลาวก็ รดน้ำต้องดูนะคะเพราะว่าต้นเขา อ่อนเอ็นนะคะ ค่อยๆเขี่ยขึ้นไม่งั้นนะเขา ติดแล้วไม่ขึ้นนี่เน่านะคะ เน่าค่ะเนี่ยค่ะ รดน้ำก็ต้องให้ฝอยๆ ไปพุ่งใส่นี่ล้ม แล้วเขาไม่ฟื้นคืนขึ้นมานี่เขาก็จะเน่าค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักชีลาวนี่ก็ให้ต้นใหญ่ๆแล้วก็ตั้งดีๆนี่เราก็กินแขนงกินอะไรเพราะเขามีแขนงค่ะ ผักชีลาวก็มีแขนง นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เอาผงกาแฟมาใส่ เนี่ยค่ะใส่ประคองต้นด้วยเป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็ ไล่มาลงแมลงเนาะทำไป ทำไป นี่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 เห็นไหมตั้งแล้ว ตั้งแล้วค่ะค่ะ รดน้ำผักกินข้าวแล้วก็จะเข้าไปสวนค่ะเพราะว่า คุณตาคุณพ่อบ้านกับหลานๆมาวันนี้มาถึงนู่นแล้วค่ะ ค่ำมืดป้าก็จะเข้าไปเอาอาหารให้หมู เอาอาหารให้หมูก่อน ไปดูสวนก่อน แล้วก็จะเข้ามาบ้าน <laughs> เข้ามาบ้าน รดน้ำผักไม่ใช่เนี่ยค่ะ ดูผักแล้วก็จะเข้าไปสวน ดูผักดูอะไรหลังบ้านรดน้ำรดอะไร ดูเมื่อวานนี้ป้ารีบไปสวนเนาะไป ว่าไปรอรถเกี่ยวข้าวไม่ได้รถไอ้นั่นนะคะตะไคร้เหี่ยวเลยมาเมื่อวานนี้ก็มารดฟื้นละ ตะไคร้ พอช่วงนี้มัน อากาศแห้งเนาะอากาศแห้งเนี่ยค่ะ เค ป้า เนี่ยค่ะ ต้องไปซื้อปุ๋ยสูตรเสมอมาหยอดสักหน่อยคือกระทุ้งเขาค่ะคือกระทุ้งให้เขางาม จ้า คลิปนี้ป้าก็พามาดูผักหลังบ้าน แล้วป้าก็จะเข้าสวนค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ